ต่อไปนะคะ ข้อที่แปด ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพ ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะกอไก่ความถนัดของบุคคล ขอไข่แนวโน้มตลาดแรงงาน คอควายความก้าวหน้าของบุคคล งองูคุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพนะคะ เรามาดูนะคะปัจจัยภายนอก ในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ การตัดสินใจเลือกอาชีพ สิ่งสำคัญในการตัดสินใจเลือกอาชีพ มีอยู่สองประการนะคะ ก็คือหนึ่งปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกได้แก่ หนึ่ง แนวโน้มของตลาดแรงงานนะคะ สอง ลักษณะงาน สาม สภาพแวดล้อมของงาน <coughs> สี่ คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพนะคะ ห้า การเข้าประกอบอาชีพ หก รายได้ เจ็ด ความก้าวหน้า แปด การกระจายของผู้ประกอบอาชีพนะคะ เก้า ข้อดีและข้อเสียนะคะ แล้วปัจจัยภายในนะคะ ปัจจัยภายในมีเยอะมากเลยนะคะ ปัจจัยภายในได้แก่มีความสนใจ บุคลิกภาพ มีสติปัญญา ความถนัด ทักษะ ความสัมฤทธิ์ผล ประสบการณ์ แรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ผล ความรับผิดชอบ ความอุตสาหะ ความตรงต่อเวลา ความอบอุ่นนะคะ ระดับการกล้าเสี่ยง ความเป็นคนเปิดเผยนะคะ ความไม่ยืดหยุ่น ความแกร่งของจิตใจ ความรู้สึกเกี่ยวกับคุณค่าแห่งตน ความสามารถในการตัดสินใจ วุฒิภาวะทางอาชีพนะคะ เพศ เชื้อชาติ อายุ ความแข็งแรงของร่างกาย สุขภาพนะคะ นักศึกษาคิดว่าข้อไหนไม่ใช่ปัจจัยภายนอกในการตัดสินใจเลือกอาชีพนะคะ <coughs> คำตอบข้อที่แปดของเรา ก็คือข้อกอไก่ค่ะ